คงอีกไม่นานครับ ตอนนี้ผมได้ชั่วโมงพัน เศษๆแล้วครับ ต้องได้ สี่พัน ชั่วโมง ในอีกไม่เกินสามปี ต้องช่วยกันลุ้นหน่อยนะครับ สำหรับผู้ติดตามก็ครบ หนึ่งพัน แล้ว แต่ยอดชั่วโมง ผ่านไปปีที่สองเพิ่งได้พัน เศษๆ คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมง ก็จะพยายาม ไปเยี่ยมชม ทุกท่าน ของทุกช่อง บางวันก็คอมเมนต์มากไป ถูกตัดคอมเมนต์ไปครับ บางวันคอมเมนต์สักห้าสิบช่องเลย ผ่านไปไปดูอ้าว คลิปของแต่ละท่านไม่บางท่านไม่มี การคอมเมนต์แสดงว่าถูกตัดไปเพราะคอมเมนต์เยอะไปนิดต้องขออภัยครับ ก็จะพยายามดูเพื่อนๆทุกช่อง ถ้ายังไม่มีคอมเมนต์ผมผมต้องคอมเมนต์เรื่อยๆครับ ก็สู้กันต่อไปครับ ใครยังไม่ผ่านกฏ YouTube ไม่ยากครับ ไม่กี่ปีเราก็ต้องผ่านทำไปครับ เพื่อความสนุกเพลิดเพลิน และมีสาระ เพื่อ ทุกๆคน จะได้เดินตาม วิถีชีวิตที่อยากทำ เช่นทำเกษตร ก็ว่าด้วยเรื่องเกษตร อย่างเช่นช่อง ของผม คือช่องตามรอยพ่อหลวง ฝากไว้ ให้ทุกท่านได้รับชม กันเรื่อยๆครับ อีกไม่นานก็คงจะ รู้ผลครับ แต่จะไม่ยอมทิ้งช่อง จะทำไปเรื่อยๆ อาจจะวันสองวันคลิป ก็ยังดีครับ ดีกว่าทิ้งไว้นานๆ หลายคน ก็อย่าทิ้งช่องนานๆนะครับ จะทำให้ช่องห่างหายไปจากจอได้ จากประสบการณ์ที่ผมดูดูมา เราต้องสร้างสรรค์ผลงานลงไปเรื่อยๆ จะดีมากครับ แล้วก็ใครที่ผู้ติดตามยังมีไม่มาก ก็ไปติดตามเพื่อนๆ หลายๆช่องผู้ติดตามก็จะเพิ่มมาเอง และ มันไปคอมเมนต์ช่องที่เราติดตาม เขาก็จะได้มาติดตามเราและ ชมคลิปของเรา เราก็จะได้เพิ่ม ผู้ติดตามมากขึ้นเอง อันนี้เป็นประสบการณ์ครับ เพราะผมเห็นหลายท่านช่องของท่านยังมีผู้ติดตามน้อย ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม